สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้หนูอยู่ในหัวข้อของ IG นะสำหรับใครที่อยากได้ยอดถูกใจหรือยอดไลค์ในคลิปเรียลของ IG เพื่อเปิดการมองเห็นหรือดันโพสต์ของตัวเองนะคะ ให้คนอื่นเห็นด้วยนะ หนูขออนุญาตเปิดหน้าเว็บนะคะ หน้าเว็บก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับใครที่ดูหนูครั้งแรกหรืออยากสมัครไปพร้อมๆกับหนูคลิกลิงก์ได้ 3 ช่องทางเลยนะคะใต้คลิปใต้โพสต์ใต้คอมเมนต์ค่ะ ถ้าเป็นลิงก์คลิกได้เลยนะ ก็จะเข้ามาสมัครหน้าเว็บนี้ พอคลิกเข้ามาแล้วสมัครใช้งานตรงนี้ได้เลยค่ะ ขอข้อมูลตามนี้สั้นๆง่ายๆแต่ปลอดภัยนะ กดยืนยันฉันเป็นมนุษย์ด้วยค่ะ สุดท้ายกดสมัครใช้งานนะ และมีอีกหนึ่งช่องทางค่ะสำหรับใครที่มีบัญชี Google อยู่แล้วก็ลงทะเบียนผ่านบัญชี Google ได้เช่นเดียวกันนะสำหรับตัวหนูนะคะ หนูมี user อยู่แล้ว หนูขออนุญาตกลับไปใช้ user ตัวเองเพื่อเป็นตัวอย่างให้พี่ๆดูนะคะ สำหรับสมาชิกใหม่นะคะ เพื่อที่เพิ่งสมัครเมื่อสักครู่นะ ได้ user มาแล้วได้รหัสผ่านมาแล้วลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยค่ะ ไปที่คำสั่งซื้อใหม่นะ หน้าตาเว็บข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีหลายฟังก์ชันให้เลือกมากมายเลย แต่วันนี้เราอยู่กันที่ IG นะคลิกไปที่ IG ได้เลยค่ะ แล้วก็มาเริ่มหมวดหมู่อีกทีนึงนะ เราเลือกเป็นถูกใจคลิปวิดีโอเนาะ อ๋อ ถูกใจขอโทษค่ะเลยมาแล้ว ถูกเลือกเป็นถูกใจตัวนี้เนาะ แล้วก็มาเลือกบริการอีกทีหนึ่งค่ะ บริการก็มีให้เลือกมากมายเช่นเคยนะ แต่วันนี้หนูขอเลือกเป็นตัวแรกให้พี่ๆดูก่อนเนาะ เพื่อความสะดวกและรวดเร็วนะคะ ตัวลิงก์ตรงนี้ให้เรากลับไปที่ต้นโพสต์ของเราค่ะ ตัวคลิปของเรานะ ให้เราคัดลอกลิงก์มาหรือกดแชร์ลิงก์มาได้เลยนะคะ แล้วก็กดวางลิงก์ในเว็บตรงนี้นะ จำนวนวันนี้หนูจะใส่สัก100ให้ทุกคนดูก่อนเนาะ ค่าใช้จ่ายถูกมากๆเลยทุกคน ยังไม่ถึง4บาทเลยเนาะ ถูกมากๆ แล้วก็คุ้มค่ามากๆ กับการเปิดการมองเห็นใน IG นะคะ สั่งซื้อได้เลยค่ะ ถ้าเราเห็นแถบสีเขียวนี้แล้วแสดงว่าทางเว็บได้รับคำสั่งซื้อของเราแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ และถ้าหากใครยังไม่มั่นใจนะคะ ว่าทางเว็บได้รับคำสั่งซื้อไปแล้วหรือยัง ให้ไปที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยค่ะ ประวัติการสั่งซื้อก็จะขึ้นวันที่ตรงนี้นะ และขึ้นบริการที่เราเลือกไปตรงนี้นะ และสถานะก็คือรอดำเนินการอยู่นะคะ เลขออเดอร์ตรงนี้ค่ะ หนูอยากให้พี่ๆจำไว้นะ ต่อไปหนูขอแนะนำเป็นบริการเติมเงินค่ะ บริการเติมเงินจะมีทั้งหมด 5 ช่องทางนะคะ มี True Money Wallet ค่ะ พร้อมเพย์ค่ะ ซองเปา Wallet ค่ะ คริปโตค่ะ และชิวเพย์นะ ใส่ยอดเงินตรงนี้แล้วกดจ่ายเงินได้เลยค่ะ และบริการต่อไปเป็นบริการแนะนำเพื่อนค่ะ แนะนำเพื่อนตรงนี้หนูขออนุญาตอธิบายนิดนึงนะ ให้พี่ๆคัดลอกลิงก์ของพี่ๆนะคะ ส่งให้เพื่อนได้เลย ถ้าหากเพื่อนพี่ๆสมัครใช้งานผ่านลิงก์ของพี่ๆนะ พี่ๆก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นเพิ่มไปเลย 5% นะ ยิ่งสมัครหลายคนอัตราค่าคอมมิชชั่นก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ และอีกหนึ่งตัวช่วยเหลือค่ะ ที่ตัวช่วยเหลือนะ มาเลือกหัวข้อตรงนี้ กดแจ้งปัญหาตรงนี้ หรือว่า เรากดอื่นๆแล้วพิมพ์เพิ่มเติมตรงช่องข้อความตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เลขออเดอร์ข้างต้นที่หนูบอกให้พี่ๆจำไว้ ให้พี่ๆเอามาใส่ตรงนี้ ถ้าพี่ๆคนไหนจำไม่ได้นะคะ กลับไปที่ประวัติการสั่งซื้อใหม่นะคะ แล้วก็ copy เลขออเดอร์ตรงนี้มานะ ออเดอร์แรกนะ แล้วก็กลับไปที่ตัวช่วยเหลือค่ะ แล้วก็วางเลขออเดอร์ได้เลย แนบไฟล์ได้ด้วยนะ สุดท้ายอย่าลืมกดส่งตั๋วนะคะ และมีอีกหนึ่งช่องทางนะคะ คือช่องทางไลน์ค่ะ 2 ตัวนี้คลิกได้ทั้ง 2 อันเลยนะ ไม่ว่าจะคลิกทางไหนก็เป็นช่องทางไลน์ของทางเว็บนะคะ มีแอดมินคอยตอบ 24 ชั่วโมง คอยแก้ไขปัญหา 24 ชั่วโมงนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลใจไปเลยรวดเร็วทันใจแน่นอนค่ะตอนนี้หนูขออนุญาตพาทุกคนกลับไปที่ต้นโพสต์เนาะ คลิปเรียวของเรายอดไลค์ตอนนี้ยอดใจตอนนี้ยัง 3 อยู่เลยนะคะ หนูขออนุญาตกด refresh นะ ยอดไลค์หรือยอดใจก็ขึ้นมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ รวดเร็วทันใจจริงๆและราคาถูกและยังจะแถมอีกเนาะ ก็ถือว่า เว็บนี้ดีจริงๆเลย เท่าที่หนูรีวิวมาหนูการันตีได้เลยว่าเว็บนี้นะเขาแจกจริงก็รวดเร็วจริงๆด้วยไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ อยากสมัครนะคะ คลิกลิงก์ได้เลยค่ะ 3 ช่องทาง ใต้คลิปใต้โพสต์ใต้คอมเมนต์ ไม่ว่าจะช่องทางไหนก็เป็นเว็บนี้เว็บเดียวเท่านั้นนะคะ วันนี้หนูไม่มีอะไรแล้ว หากหนูพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไปด้วยนะคะ ฝากพี่ๆติดตามด้วยนะว่าพรุ่งนี้หนูจะกลับมาในหัวข้ออะไร ฝากรับชมกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ